สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แอดก็ลงสูตรหลักให้เลยนะคะ ในรวมสรุปนี้เป็นสรุปทุกสูตรนะคะ สรุปทุกสูตรที่แอดมีรวมถึงสูตรหลานแล้วก็สูตรหลักนะคะ สูตรหลักก็ยังลงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่มันตรงกับเลขธูปพอดีนะคะ ตารางที่แอดจับได้มันตรงกับเลขธูปพอดีนี่แอดก็วงกลมให้นะคะ เกือบได้เจ็ดหนึ่งสองเนาะน่าเสียดายนะคะ มีทุกหนึ่งสองนะคะ มีทุกหนึ่งสองแต่ว่าตัวเด่นมันกลายเป็นตัวที่มาประกบค่ะ หลายงวดแล้วนะคะ เป็นตัวที่มาประกบดันเด่นนะคะ ดันเข้าค่ะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยดันตายเนี่ย หลายงวดแล้วค่ะ แอดสังเกตนะคะ แต่พอเราเปลี่ยนปุ๊บ มันก็ดันกลายเป็นตัวนั้นเป็นตัวเด่น โอ้จะเป็นจังไงก็สูตรนี่แต่ว่าแอดชอบชอบเอามาดูตารางนะคะ สูตรนี้นี่เห็นไหมหนึ่งสองนี่หนึ่งสองนี่นะคะ ทุกคนที่แอดวงกลมดอกจันไว้ให้นี่นะคะ มันก็มามันชนกับเลขธูปพอดีไงคะเออมาดูกันค่ะสูตรหลักของเรานะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดไปแต่ว่าตารางเข้าไปที่หนึ่งสองนะคะ มาดูของงวดวันที่ อันนี้คือสรุปรวมทุกสูตรนะคะ ทุกสูตรที่แอดมีนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่าเห็นกันชัดๆก็ก็ดูกันเอาเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็สรุปรวมให้แล้วนะคะ สรุปรวมให้ทุกสูตรเลยนะคะ สรุปรวมทุกสูตรที่แอดมีรวมถึงสูตรหลานด้วยนะคะ มาดูสูตรหลักสูตรตารางสามตัวของเรานะคะ ให้ไปที่เจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดโอ้หวยสวยจังเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดพรุ่งนี้หวยขึ้นสูงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะแอดกลัวเก้านี่แหละว่านี่เก้าหกห้าแปดเจ็ดสามนะคะเก้าหกห้าแปดเจ็ดสามตารางให้มาแบบนี้นะคะ ทุกคน ตารางให้หามให้เบิ้ลนะคะนี่เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดหก เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดหกนะคะแปดแปดเจ็ด แปดแปดหก แปดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปดเจ็ดหกนะคะ ทุกคนตารางให้หามให้เบิ้ลเลยค่ะนี่เบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหามเบิ้ลเลยนะคะ ตารางจับได้อย่างนี้งวดก่อนก็ตารางก็จับได้หนึ่งสองนะคะ แต่ว่าหลักร้อยดันพลาดนะคะ หลักร้อยดันพลาดนะคะ แต่ว่างวดนี้เลขแปลกค่ะนี่เลขขึ้นสูงเลยนะคะ ทุกคนสูงมากค่ะ สูงประกบสูงค่ะ ถือว่าสูงประกบสูงนะคะสำหรับแอดนะคะสำหรับสูตรหลักนะคะ เราก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะ ถามว่าพรุ่งนี้มีเลขธูปไหมมีค่ะ เลขธูปมีค่ะ แอดจะจุดทุกวันที่หวยลาวพัฒนาออกแล้วก็หวยไทยออกนะคะ แต่จะจุดตอนไหนก็อันนี้คือแล้วแต่เอาเอาที่สะดวกแอดเนาะเพราะว่าแอดเป็นคนตื่นสายค่ะ ทุกคนตื่นสายก็ไม่น่าไม่เกินเที่ยงค่ะ ไม่เกินเที่ยงนะคะ เพราะว่าแอดก็บอกเวลาบ่ได้เว้ยมันมันจังสี่แหละจ้ะ ไม่เกินเที่ยงอะค่ะทุกคนจักสิว่าแนวใดเนาะแอดก็ตื่นเวลานะแอดตื่นแล้วแอดก็ไปจุดให้นะคะทุกคนบ่อยากฟื้นเจ้าของอะแม่ เพราะว่ารู้สึกว่าบังคับตัวเองตื่นเช้าทีไรมันไม่หมานนะคะ ก็เลยเอาที่ตัวเองสะดวกนะคะ เพราะว่าเวลาปกติแอดจะนัดเวลากับทุกคนใช่ไหมไลฟ์สดนะคะ แต่เพราะว่าเวลาเวลานัดไลฟ์สดแล้วนะคะโอ้ยมันต้องแบบไลฟ์แต่เช้าตรงบางทีแอดก็เลทนัด เอฟ ซี นะคะ <laughs> ตื่นบ่ทัน นาฬิกาก็ปลุกไปเถอะค่ะ โอ้ยเจอแอร์เย็นๆ โอ้นอนบ่ตื่นเลยยิ่งมาเจอยาแก้ไอซะด้วยนะคะ ยาแก้ไอแก้หวัด บ่จักยาอิหยังต่อยาอิหยังแอดกินบ่แม่นแอดเป็นโควิดบ่เฮ้ย แต่ว่าหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดนะคะ ไข้หวัดยังไม่ถึงไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ ไปฉีดยาสองรอบหมอก็บอกว่ายังไม่ถึงไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรดูไม่ได้ตรวจดูว่าขึ้นสองขีดไม่อะไรนะคะบ่อยากตรวจนะไม่ยานเป็น แต่ก็หายดีแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่ไอนะคะ แต่ว่ามันอากาศมันร้อนมันหนาวอย่างนี้แอดว่าแอดไม่แน่นะนี่ มันร้อนยังก็ขึ้นมันก็เย็นไหม สี่สามนะคะอันนี้สูตรในตำนานเนาะสี่สามนะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะแอดก็ให้ดูไปแล้วนะคะนี่นะคะ สูตรในตำนานสี่สี่สี่ศูนย์นะคะสี่แปดสี่หก สามสี่สามศูนย์ สามแปดสามหกในตารางสูตรนี้นะคะมีสี่แปดสามศูนย์หกเก้าหนึ่งนะคะ ก็ดูตัวเลขเอาเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นสรุปแล้วนะคะ เป็นสรุปแล้วเพราะว่าทุกสูตรแอดลงคลิปให้แล้วนะคะ มีแค่สูตรหลักนะคะที่ไม่ได้ลงให้นะคะ มาดูสูตรสิบหกหางสูตรที่แอดตามนะคะแอดยังตามสูตรนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูว่าไปได้ไหมถ้าไม่ไปไม่ได้ก็คงต้องปรับสูตรใหม่นะคะ โอ้ยากคักว่าบันสิบ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะหนึ่งเจ็ดสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด แต่ว่าแอด แต่ว่าแอดดันไปชอบไอ้สูตรหลักนั่นนะแม่ค่ะสูตรที่เลขสูงอ่ะไอ้หกเจ็ดไอ้เจ็ดแปดเก้าเนี่ย โอ้แอดดันชอบสูตรนี้นะคะนี่แอดว่าโอกาสมาสูงมากเลยนะคะนี่ทุกคนสูตร สูตรหลักเนี่ยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขดับนะคะอันนี้ก็เลขดับ เดี๋ยวจะพยายามให้ไม่ให้ยาวนะคะ ไม่ให้เกินสิบนาที ดับให้ไปที่ดับห้านะคะโอ้ยแต่แอดกลัวห้ามาค่ะทุกคน ให้ไปที่ดับห้านะคะนี่นะคะเลขดับชัดเจนเนาะชัดเจนนะคะให้ไปที่ดับห้าค่ะนี่นะคะทุกคนดับห้านะคะ อันนี้ก็เป็นพวกสถิตินะคะสถิติ สูตรดั้งเดิมนะคะแอดก็ให้ดูหมดแล้วเนาะอันนี้ก็แค่มาสรุปให้ดูนะคะ สรุปให้ดูทุกสูตรเลยนะคะรวมกันอ้าวลีเดอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่ว่าเขาก็มีคลิปของเขาเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ แอดจะปักลิงก์ลิงก์เฉพาะคลิปให้นะคะใต้ใต้คลิปนี้นะคะใต้ใต้เออใต้คลิปนี้ถูกแล้ว มาดูสูตรล้านนะคะ เฮ้ยสูตรแอดหมดยังคะ หลายสูตรหลายหมื่นก็ทำดูแนวทางค่ะทุกคนแอดก็ เอ๊ เบาๆเด้องวดนี้แอดว่า เลขพี่น้องแล้วเหมือนมันจะ เพราะว่าไอ้ตารางมันให้หามให้เบิ้ลค่ะ แล้วหลานมันก็ให้หามด้วยมันว่ามันบอกว่าเลขเหมือนจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้มันว่านะคะนี่ เหมือนเลขจะอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะสามเจ็ดสามอะไรประมาณเนี้ยมันบอก นี่นะคะ มันเน้นไปที่คู่นี้นะคะทุกคนมันเน้นไปที่คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้นะคะมันเน้นคู่นี้เนาะ ไอ้สี่ตัวเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นางบอกตำแหน่งเลขเหมือนประมาณว่าสามเจ็ดสามประมาณเนี้ยค่ะ ก็มันก็คือหามเนาะ อันก็เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะนางก็วิเคราะห์ของนางให้แอดฟังนะคะ ห้าสี่นะคะหกห้าสี่สองสามเจ็ดแปดนะคะวินเต็มนะคะอันนี้หกห้าสี่สองสามเจ็ดแปดนะคะสองสามเจ็ดสามนะคะสี่สองสามเจ็ดนางให้สองชุดนะคะสี่ตัวเม็ดเดียวสามตัวให้ไปที่สองเจ็ดสามนะคะเม็ดเดียวฟันไปที่เจ็ดสามนะคะเด่นของนางให้ไปที่เจ็ดสามนะคะเม็ดเดียวฟันไปที่สามนางฟันสามแอดว่ามาเจ็ดเฮ้ย อันนี้เป็นแอดตัดของนางออกมานะคะตัดสองเจ็ดตัดสองสามตัดเจ็ดสามมันก็จะได้นี่สามคู่เหมือนที่แอดตัดให้ดูนะคะทุกคนเหมือนที่แอดตัดให้ งวดก่อนเนาะงวดก่อนก็เข้าไปที่หนึ่งสองนะคะงวดก่อนนางให้หนึ่งห้าสองนะคะโอ้เกือบปัง หมดทุกสูตรแล้วนะของแอดนะคะถ้าสูตรที่แอดไปก็คือ <coughs> โอ้สูตรสิบหกหางทำเราตายได้ตอนนี้สูตรดั้งเดิมเดินนะคะทุกคน นี่คือสูตรที่เข้างวดก่อนนะคะนี่ สูตรนี้นะคะสูตรนี้ปังมากงวดก่อนนะคะเข้าทั้งตัวเจาะตัววิ่งรูดเริ่มสูตรนี้เริ่มเดินนะคะทุกคนก็พิจารณากันดูจะไปสูตรไหนส่วนตัวแอดไปสูตรสิบหกหางนะคะ ได้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ก็สู้กันใหม่ถามว่าพรุ่งนี้มีเลขทูบนะคะมีเลขทูบก็อย่าลืมมาลุ้นกันเนอะ ก่อนเที่ยงค่ะเดี๋ยวลงให้แน่นอนค่ะก่อนก่อนเที่ยงนี่คือชัวร์ แต่ถ้านัดเก้าโมงนี่แอดว่าโอ้ไม่ใช่ละ <coughs> แต่ถ้าตื่นเช้าก็โอเคนะคะเดี๋ยวจะตั้งนาฬิกาปลุก เลขธูปจะบังคับเจ้าของบ่ได้จ้ะ ต้องแบบอารมณ์ดีๆจุดเลขธูป มันจังสิปังเนอะจ้ะ ถ้าตื่นเช้ากลัวตัวเองหงุดหงิดค่ะ แบบมื่นขีตาตื่นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดรีบจุดให้นะคะแล้วก็รีบอัดคลิปลงเด้อจ้ะใครที่รอเลขธูปนะคะก็ขอให้หมานไปด้วยกันเนอะยกช่องเย้ สู้ๆนะคะทุกคน ตามนี้เลยเด้อนี่สูตรที่แอดไปนะคะ ก็เหลือเลขธูปอีกบาทเนี่ยโอ้ยหลายแนวทางค่ะบาทอ้าวจัดเข้าไปค่ะ ส่วนตัวแอดไปสูตรนี้กับเลขธูปเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือใครจะไปสูตรไหนก็ไปค่ะ แอดไปสูตรนี้แล้วก็เลขธูปนะคะ น่าจะหมดทุกสูตรแล้วเนาะ <laughs> น่าจะหมดทุกสูตรแล้วล่ะค่ะของแอด เดี๋ยวแอดปักลิงก์ให้นะคะ ปักลิงก์ปักลิงก์คลิปของเขาจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวปักลิงก์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รวยรวยล่ำล่ำกันเด้ออ่าล่ำล่ำรวยรวยค่ะ <laughs>